No limit in the sky that I won't fly for you. No amount of tears in my eyes that I won't cry for you. Oh no, with every breath.
เย้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว lily ขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาร์กหน้าระหว่างรอจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ จะเผยหน้ากาก เปิดหน้ากากให้ดูนะคะ ชิง <laughs> เดี๋ยวทำเหมือนไม่เคย ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นหน้า ก็มาร์คที่ใช้นะคะ ใช้เป็นของสกินดอมนะคะ ก็หาซื้อได้ตามวัตสัน เวลาแบบใช้เสร็จก็เอามาเช็ดเช็ด คือลี่จะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้อะคือแบบตรงเนี้ยมันจะแบบแห้งๆอะแบบเป็นตามช่วงเวลา บางทีหน้าลี่ก็จะปกติ บางทีก็จะแห้ง ต่อมานะคะใช้อันนี้เป็นเซรั่มเฟรชนะคะ อันนี้เป็นเซรั่มกุหลาบที่ช่วงนี้ใช้อยู่ ก็ดีนะ ใช้แล้วแบบก็หน้าชุ่มชื้นขึ้นดี หอมด้วย อันนี้ใช้เป็นใต้ตาของอีฟแซงนะคะ คือใต้ตา lily แห้งแบบแห้งมาก ต้องใช้ตัวช่วยบำรุง อย่าลืมทากันแดด กันแดดสำคัญมาก อันนี้ตัวเดิมที่ชอบนะคะ La Roche-Posay นะคะ ไม่เปลี่ยนใจนะคะ ชอบมาก คือมันใช้ดี แล้วมันแบบไม่มันด้วย lily ชอบ อืม ก็ทาลงไป พอเราพร้อมแล้ว เราก็ใช้น้ำแร่โอกุมะนะคะ เคลอะมากแบบพกไปไหนมาไหน คือเคลอะนิดนึง เป็น cushion Clinique ลี่ใช้เบอร์หกหนึ่ง Light นะคะ กดไปบริเวณที่แบบต้องการจะปกปิด คือดีอะเมื่อวานนี้แย่มาก คือแบบแต่งหน้าไม่ติดเลยอะแบบเหมือนลอยออกมาเลยอะคือสภาพคนเรามันมีวัน bad day จริงๆอะนี่คือกว่าจะใส่ได้นะคะ คือตาแทบแหกนะคะ เพราะว่าแบบเหมือนตาไม่รับคอนแทคเลนส์นะวันนี้แบบมิชบลูมิงนะคะ ที่ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ สีเชียร์เชลมูนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลแบบเทาๆนิดนึง เขียนคิ้วนะคะ ใช้คุณอาชิตาอันนี้ ปกติช่วงนี้ everyday อ่ะ จะใช้ดินสอเขียนคิ้วที่เป็นดินสอของ Benefit แล้วก็ตามด้วยฝุ่นเคส เพราะว่าแต่งหน้าไม่ค่อยหนัก โอ้ยคิ้วมาบารมีก็เกิดนะคะ <laughs> อันนี้เป็นแคนเมค ก็ปัดทับคิ้วที่เราได้เขียนไปนะคะ ปัดให้มันแบบฟูขึ้นมานิดนึง ทาตา อันนี้ใช้ของทาร์ตเป็นเป็น palette ที่แบบมีมานานมากแล้ว แล้วก็แบบอยากจะเอากลับมาใช้อีก โทนม่วงๆทองๆหน่อยแล้วกัน ใช้สีนี้ มันไม่มีชื่อสีนะคะ หรือว่ามี ไม่มี ตายแล้วมันไม่มีชื่อสีด้วย เหมือนกับมัน มันเคยเป็นชื่อสีที่อยู่ตรงกระดาษอะแล้วแบบ ก็หายไป หลังจากนั้นก็ใช้เป็นสีแบบส้มๆ ประมาณนี้ ทองทองเข้มๆอ่ะ ประมาณเนี้ย ค่อยๆไล่ให้แบบสีตาดูแบบเวอร์วังมีมิติอลังการ แดงตรงนี้นะคะ ใช้กันหนังนิ้วเราเนี่ยแหละ จะเป็นแบบโทน copper ซึ่งไม่ค่อยได้แต่งปกติจะแต่งแบบโทนทอง โทนใสๆอะไรอย่างเงี้ย สีขาวๆ มา เอ่อ ทำตรงนี้ ทำตรงใต้คิ้ว คือเอาจริงๆนะ ถ้าผิวดีอะ ทุกอย่างง่าย ต้องแบบบำรุงหน้า คือถ้าเกิดสมมติรู้ว่าตัวเองแบบหน้าแห้ง หรือว่าแบบต้องไปงาน หรือว่าต้องมีอะไรสำคัญอย่างเงี้ย ให้รีบมาร์กหน้าก่อนเลยคืนนั้น ใช้อันนี้นะคะ ในการเขียนแบบข้างใน inner liner นะคะ อันนี้เป็นของ Etude
Cupid ain't a lie, arrow got your name on it. Oh yeah. Don't miss out on the love and regret yourself on it. Oh, open up your mind.
ใช้ Chanel Blush ค่ะ ไปไปไป เป็นลิงเลยตอนนี้
When it comes to you, there's no
ปัดแป้งด้วยชูนะคะ ชูเอมูระ
our souls and intertwine when it
Love Flush นะคะ ปัดลงไปแรงๆ ต้องแรงด้วยนะ ฟาดนางลงไป เอาสีม่วงๆหน่อย จะได้แบบดูเหมือนโดนตบมา ว้าย ตายแล้วชมพูม่วงสวยงาม แดงๆนิดนึง จะได้รับกับสีตาเรานะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ไปทิศทางเดียวกัน ถ้าเกิดรีฟาดม่วงเดียวๆ ที่ปาก เอาจริงนะ คือไม่ได้ตั้งใจจะใช้สีนี้หรอก แต่แบบหยิบได้พอดี
Want you to share that.
ด้านนอกก็ใช้ไคลี่เหมือนกัน สี Candy K นะคะ
Comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls
แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
intertwine when it comes.
มันจะได้แบบ <coughs> เป็นการแบบเกลี่ยสี ให้กลายเป็น ombre lip bronzer ใช้ Etude อันนี้นะคะ Eco ทู จากตลาดนัดจตุจักรของเรา คือจริงๆเราก็มีแปรงสวยๆ เหมือนชาวบ้านเขานะ แต่ว่าแบบนั่งอยู่ในรถอะ เราก็เลยแบบใช้อันนี้ไปเลย ใช้ Ipsang Have a Blush on You นะคะ พอปไปที่หน้าแก้มสีจะส้มนมแบบนี้นะคะ เพื่อความแบบดูปังมากยิ่งขึ้น มีหมาเห่าเป็น sound effect ประกอบด้วย เอ้ยใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้ Finish Powder ของ Hourglass นะคะ ในการที่จะปัดนางลงไป อันนี้ใช้สีตรงกลางเป็นไฮไลท์ ปัดแล้วจมูกพุ่งเวอร์ Radiant Light นะคะ นัวตรง bronzer ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้มันแบบกลืนอะให้มันไม่เป็นปื้นๆ ให้ดูการแต่งหน้ามีทักษะและดูแพงอะเออไอตลับเนี่ยช่วยได้ ตลับนี้ช่วยทำให้ดูแพงขึ้นได้ อ่าโอเค เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว
To you, comes to you. Want you to.